พวกเราต้องขอกราบขอบพระคุณ สื่อทุกช่องทาง ที่ให้ความสนใจ ในการที่พวกเราไป ยื่นหนังสือที่ปปช. วันที่ 18 ธันวาคม 2567 ในเรื่องคดีของคุณทักษิณชินวัตร กรณี ป่วยจริงหรือไม่ เพื่อให้กำลังใจปปช.ในการที่จะทำงานเปิดเผยความจริงออกมาให้ประชาชนรู้ อีกทั้งวันที่ 19 ธันวาคม 2567 พวกเราก็ได้ไปยื่นหนังสือที่กกต.เพื่อให้กกต.ตรวจสอบ การหาเสียง ของนักการเมืองที่แอบอ้างเบื้องสูง ในการนำมาซึ่งเสียงให้ได้แก่ พรรคของตน แล้วก็ทำให้เสียเสียงต่อพรรคตรงกันข้ามต้องกราบขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกช่องไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนหลัก และก็สื่อมวลชน ย่อย ที่มีเจตนา ที่ดีต่อประเทศไทย ในการนำเสนอความจริงตีแผ่ความจริง ออกมาให้ประชาชนได้รู้เรื่องราวข้อมูลที่เป็นจริง และยังเป็นกำลังใจให้ทั้งปปช.และกกต.ในการทำงาน ให้ ดำรง กระบวนการยุติธรรม ที่ดีให้เกิดขึ้นในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ